ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม
ครับผมจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามจากช่องของเราครับ
อืม เสื้อดิครับ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะ
อ่า ส วัสดีครับ
ก็นี่เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว
ใช่ เรียกว่านี่ก็นั่งทำดูเสื้อดูงานไปครับ ดูเสื้อไปก็เลยได้ได้โอกาสมาทำคลิปพอดี
อืมก็เป็นเหมือนวันวันว่างจากช่วงแบบสถานการณ์แบบนี้
อืม อ่า ช่วงของ ช่วงของหมด
นะครับ วันนี้เรานั่งเช็คเสื้ออยู่นั่งพับนั่งดูอะไรเงี้ยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้ดูเลยแล้วกัน่
<laughs> อืม ใช
ว่า คำถามมีเข้ามาเยอะมากการดูเสื้อการอย่างงู้นอย่างนี้นะเดี๋ยวรวมให้ในคลิปนี้เลยนะครับ
ใช่ อ่า เรียกว่าเป็นเบื้องต้นในการดูเสื้อแล้วกันนะฮะ
อ่าถ้าคุณเป็นมือใหม่คลิปนี้ก็แนะนำให้ดูจนจบจะดีที่สุดนะครับ
ใช่
มา
เนื้อเนื้อ
เมื่อกี้เรานั่งวัดไซส์เสื้อกันอยู่
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้วัดอกตัวนี้อยู่ เพราะว่าดูแล้ว เอ้ย ในกองเป็นเสื้อซีรีส์นี่หว่า นะครับ
อ่า
อืม เนี่ยวัดหน้าอกอยู่
ก็คือเราจะวัดแล้วติดไว้ที่ร้านเราอะไรอย่างนี้เราก็มานั่งวัดอย่างนี้แหละเราดูวิธีการวัดวัดยังไง
อืมอืมอืม ใช่
นะ
นะครับ อ่ะ คือวิธีการวัดเลย
หนึ่งเลย
หนึ่งเลยนะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ย
ที่ต้อง ที่ต้องมีก็คือสายวัด
อ่ะ ที่ต้องมีคือสายวัดนะฮะ อย่างแรกเนี่ย อย่างที่ในไลฟ์สดนะ ที่เราเห็นเนี่ย เราจะวัดจากหน้าอกนะครับ อีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ
เอาด้านไหนวัดครับเอาด้านไหนวัด
อ่า ด้านที่เป็นนิ้วอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
อ่า อย่างเงี้ย ตั้งแต่นี้ปุ๊บ อ่า แล้วก็ไล่มาสุดจนนี้นะครับ อันนี้ก็คืออก ยี่สิบเอ็ด นะครับ คืออย่างบางคนเนี่ยเขาชอบจะบอกไซส์เป็น อ่า รอบอกก็คือคูณสองนะครับ ตัวนี้ก็คือรอบอก สี่สิบสอง นะฮะแต่ในไลฟ์สดอาจจะแบบว่า
อ่า
เอ้ยพี่ตัวนี้อก ยี่สิบเอ็ด เป็นอันว่าเป็นที่รู้กัน
อืม
ว่าตัวนี้นะครับ รอบอก สี่สิบสอง นะครับ มันเป็นประมาณนะฮะ
อืม
ก็เนี่ยก็จะประมาณไซส์ อ่า ไซส์ L ขึ้นไปนะครับ นะฮะคือบางตัวไซส์ไม่ตรงหรอก
อืม
บางทีมันเป็นไซส์ M นั่นแหละ
ใช่มีมีแล้วแต่ไซส์นะครับ
อ่า มันถึงต้องมีการวัดอก อืมนะครับ โอเคมา เป็นความยาว
อกคือรอบนี้
อ่า
ถ้ารอบอกก็คือวนคูณสอง
คูณสองเข้าไปนะครับ
นะ อ่า
ต่อไปเป็นความยาวนะครับ อย่างที่บอกกันว่า เฮ้ยพี่ตัวนี้อกเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะฮะ นี่เลยหลังคอนี่เลย ลงมาถึงนี่ครับ
อ่าถ้าคุณ
ชายเสื้อ นี่ฮะ
จำเป็นต้องตรงกลางนะฮะตรงกลางเพื่อเพื่อให้มันเป๊ะที่สุด
อืม center center
center นะ
อืม นี่นะฮะ
อ่ะ
ยาว ยี่สิบเจ็ด มาตรฐาน
นี่ ก็
นะครับ
เวลาคุณเป็นมือใหม่แล้วคุณขายเสื้อ
อืม
เขาขอ detail คุณก็เนี่ย detail ให้หน่อยอ่ะ
อ่า อ่า
detail ตัวนี้อกยี่สิบเอ็ด
อ่าอก ยี่สิบเอ็ด ยาว ยี่สิบเจ็ด นะครับอืม
ถูกต้อง
นะครับ ทีนี้
ไซส์ป้ายตอกไซส์นี้อะไรเงี้ยก็ detail ไป
อ่า เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นงานปั๊มคอเนี่ยนะครับ งานปั๊มคอ
งานปั๊มคอ
อ่า อย่างบางคนลึกเข้าไปหน่อยก็อาจจะ detail ว่าซื้อเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ คือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ อ่า ซีรีส์นะครับ ซึ่งเขาผลิตของเขาเองเลย เป็นลิขสิทธิ์ Friends อย่างนี้เลย
ใช่
นะฮะ
ก็คือเป็นลิขสิทธิ์
ใช่
มันจะตรงกันระหว่างนี้กับอันนี้
อืมถ้าใครที่แบบรู้
นะ
รู้เรื่องราวของเสื้อเนี่ยก็ detail ได้ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องตำหนินะครับ ที่ดูดูกันก็คือไม่ขาดไม่ข้างไม่รู้คือ
อ่ะเอาเอาไม่ขาดก่อน
นะครับรักแร้ อ่ารักแร้
ไม่ขาด
นะครับตามรักแร้ตามด้านข้างรูมดไม่ข้างก็คือนี่ไม่มีข้างอย่างเงี้ยก็ไม่มีตำหนิด้วยนะครับ
มีข้างเป็นยังไงครับมีข้างจะเป็นอย่างนี้
อ่านี่ก็เลยอธิบายไปพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะว่าเสื้อที่มีข้างเป็นแบบนี้นะครับ
ได้ มีข้างเห็นปะ
อ่า
มีข้างนี่นะครับ
มีข้าง
พอพอแหวกออกมาแล้วมันจะมีข้างอย่างนี้
นะครับตะเข็บจะเย็บแบบนี้เลยนะครับตะเข็บเดิมเลยข้างเดิม
ข้าง ข้างเดิมหมายความว่า
อืม
มีมาแล้วเป็นดั้งเดิม ก็คือมีอันนี้มาด้วยเห็นปะมีป้ายมา
ลิอ่ามีป้ายแบรนด์ลิขสิทธิ์
มีมาแล้วเป็นดั้งเดิม
ใช
อ่าถ้าข้างไม่เดิม
่
แปลว่าทำทำเองเพื่อ
อืมเก็บไซส์อ่ะ
เช่นจาก เอ็กซ์ แอล ให้เหลือ L
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทำให้มัน slim ลงนะครับอ่าอย่างไม่มีข้างก็คือแบบนี้ตะเข็บจะไม่มีเลยอย่างนี้เลยเย็บเป็นเย็บเป็นเนื้อเดียวนะครับ
อ่า อืม
นี่นะฮะนี่คือไม่มีข้างนะครับโอเคอ่ะคุณก็ดูตำหนิทั่วไปแหละนะครับตำหนิเสื้อมันดูยังไงอ่ะรูมดแล้วก็ดูอย่างนี้นะครับว่ามีกี่จุดนะครับเวลาไลฟ์สดคุณก็แจ้งเขาไปถ้าไม่มีตำหนิก็คือบอกว่าตัวนี้ไม่มีตำหนิแค่นั้นเองง่ายๆ
โอเค อืม นี่คือขั้นตอนการ
อืม
detail เวลาคุณเป็นมือใหม่
ไลฟ์สดอ่ะ
แล้วคุณแบบจะขายเสื้อสักตัวหนึ่งอ่ะ ต้องบอกอะไรผู้ซื้อบ้าง
อืม อ่ามีมีสกรีนหน้าหลังไหมอ่านี่อ่าสกรีนหน้า
นะ อ่าเช็คลายสกรีน
สกรีนหลังไม่มี
อ่า สมมุติผม detail ตัวนี้ผมบอกว่า
อ่า
มีตำหนิครับ นี่มีตำหนิตรง
อ่า
ตรงนี้ครับ เนี่ย
อ่ามี
นะครับ มีตำหนิ
สีติดนิดหน่อยซักออกได้
อ่า
อืม
นะครับ ต้องแจ้งไปอย่างนั้น
อ่าแจ้งโดยละเอียดนะครับ
อืม อ่ะ ก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นะ
อืม
ตำนงตำหนิ
นะครับ
ข้างไม่ข้าง ทีนี้
ได้
เสื้อแบรนด์ครับ เป็นอันนี้แบบเป็นทริคสังเกตก็คือเสื้อแบรนด์หรือเสื้อที่เขาแบบมีตังค์ทำเองหน่อยจะทำของตัวเองเลย
อืม นะฮะ
เนี่ย อย่างเงี้ย
อ่ามีทั้งเป็นรูปแบบ
ซอล ซอลล็อก อันนี้ก็ซอลล็อก
เห็นไหม
อะไรอย่างงี้ Nike Adidas เหมือนกันหมดมีป้ายของตัวเอง
เหมือนกัน
มีแท็กอะไรอย่างงี้ของตัวเอง
อืม
แล้วก็จะมีพวกอย่างนี้ด้วยนะครับ
นะครับลิขสิทธิ์เขาก็จะอยู่ตามอ่าตาม detail ของเสื้อนะฮะอยู่ที่การดีไซน์มากกว่า
อ่า เหมือนแบบ อ่า Star Wars ตัวนั้น
นะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง
Star Wars ก็เป็นหนังอีก หนังการ์ตูนมีหมด
Star Wars คืองานหนังนะฮะ
นี่เขาก็มีป้ายเป็นของตัวเอง
นะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะเขาก็ทำป้ายเป็นของตัวเองโดยการสกรีนบล็อกของเขาลงไปอย่างนี้
อ่า งานป้ายก็มี Star Wars งานป้ายก็มี
อ่า Star Wars งานป้ายก็มีและมีราคานะ
อ่า
นี่ฮะมีบล็อกสวยๆนี่คืองานลิขสิทธิ์นะครับ
นี่คือเสื้อทั่วไป แต่เสื้อที่เราต้อง detail ที่แบบมีราคาหน่อยอาจจะเป็นเสื้อวง เสื้องานเก่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ที่มันมีจุดสังเกตก็คือตอกปี
อ่า อืมตอกปี้
กับตะเข็บนะ เดี๋ยวเราหาตัวอย่างให้ดูนะฮะ
อืม เราหาตัวอย่างนะฮะโอเค
ตัวอย่าง อ่ะเรามีตัวอย่างอยู่ประมาณตัวสองตัว
อ่าผมมีตัวอย่าง ประมาณนึงเดี๋ยวเอางานเก้าสิบมาให้ดู
อ่ะ ตัวนี้นะ
เดี๋ยวเอาวงขึ้นมาให้ดูอ่านี่
นี่ เห็นไหม
วงวง
สมมุติว่ามันเป็นงานแบบงานหัวหัวหน่อย มันก็จะมีจุดสังเกตเยอะหน่อย
อือฮึเยอะหน่อยนะฮะ
นะครับ สมมติลายนี้นะ ลายนี้คือ เอ็น ดับเบิลยู โอ ก็คือเขาเป็นนักมวยปั้มนะ
ใช่ มวยปล้ำ
New World Order นะครับ ซึ่งนี่ตำหนิครับหนึ่ง
อ่าผมให้ดูตำหนิก่อน
หนึ่งรูสมมติถ้าเรา detail หนึ่งรูมด
เนี่ยหนึ่งหนึ่งรูมด
ไม่รู้มดอะไรนะ
อ่าตัวใหญ่ที่เป่งเลย
แล้วก็เนี่ย New World Order ตัว R คืออะไรบอกไปแล้วเคยเคยบอกไปแล้ว
นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะลิขสิทธิ์เขาอยู่ตรงนี้
อ่ะ นี่วิธีดูนะฮะ
อ่าคุณมาดูต่อไปนะ
เรามาดูสังเกตตัว C คือ copyright นะฮะ บอกไปแล้ว copyright นี่ตัวเลข หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็คือ copyright เนี้ย ลายเนี้ย หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ใครทำอ่ะ มันคือเสื้ออะไร มันเขียนว่า World Championship นะ เนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับ
จางฮะแต่ยังพอเห็นยังพอเห็น
แต่มันลงท้ายด้วย Company อ่ะ ก็คงเป็นชื่อบริษัทสักชื่อแหละ
เอาละ ชื่อบริษัท
หรือชื่ออะไรสักอย่างนะ All right เนี่ย reserved เนี่ย under license นะครับ มันเขียนบอกไว้หมดเลย อ่า บางอย่างก็มองไม่ชัด แต่ว่าตอกลิขสิทธิ์ดูอย่างนี้
อืม
วิธีตีความอ่านอย่างนี้
อืม
Copyright นี้ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยบริษัทนี้ อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ
อืมต่อเนื่องกันเลย
แล้วก็
นะครับเรื่องป้าย
คือเราก็ขึ้นมาดูป้าย
อ่าเรื่องป้ายแล้วกันนะครับว่าดูว่ามันตรงยุคกันไหมนะ
อ่า
นะครับอ่ะคุณดูป้ายนี้นะ
อ่า ก็ป้ายทีมอเมริกาเป็น
ที่อเมริกาเลย
บริษัทเสื้อนะครับเหมือนกัน
นะครับ อ่าก็คือป้ายนี้มันก็อยู่ในช่วงเก้าสิบละ
ใช่ก็
อืม
หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็เป็นปีที่หลายๆโรงงานเริ่มทำตะเข็บคู่แล้ว
อืม ตะเข็บคู่อ่า นะครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตะเข็บคู่นะครับ
เพราะว่าอย่างหลายคนเนี่ยคือก็คำถามว่าเออพี่เก้าสิบเนี่ยมันมีตะเข็บคู่ด้วยเหรอ นะครับนะ
อ่า มี มีมี
มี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 
เก้าศูนย์ปลายปลายอะไรเงี้ยคือ
นะครับ
มันแล้วแต่เทค เทคนิคโรงงานอะ สมมติเนี่ยโรงงานผมทำโรงงานเสื้อสองคนอย่างเงี้ยแล้วผมแบบเฮ้ยผมอยากใช้ตะเข็บคู่อะ
อืม เออ
เพราะว่าผมอยากให้
อ่าเพราะมันแน่นกว่า
ให้เสื้อผมแข็งแรงอะ
อ่าเสื้อผมมันทนทาน
เออ อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้แล้วแต่
อ่า
แล้วแต่โรงงานเขานะครับ
อืม ใช่ นะอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น
อ่ะ นี่หนึ่งตัวเดี๋ยว เดี๋ยวหาอีกสัก
อืม
ตัวสองตัวมาดูหน่อยมีอีกไหม
งานเก่าไหมหรือยังไง วงวง
อ่ะ วงอ่ะ เจอนี่
อ่าเจอนี่
นี่ก็เป็นวงอีกวงหนึ่งนะฮะ
เป็นวงเป็นวง นี่ฮะ
อ่าตัวนี้ตะเข็บคู่
อ่าเป็นทูนเทคสีดำนะฮะป้ายเล็กนะฮะนี่
อ่า โอเค
ทูนเทคอย่างที่ผมบอกว่าเขาก็ทำเสื้อวง
อืม
นะครับนี่ฮะป้ายมันมัน มันขดไปละ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้จุดสังเกตนะครับอย่างเสื้อวงเนี่ยบางทีมันมาเป็นฟอนต์หรือมาเป็นเป็นรูปที่เราค่อนข้างจะไม่คุ้นนะครับ
อืม
นะฮะอย่างแรกเลยอาจจะต้องถ้ามีอักษรเนี่ยเอา search ดูได้นะ อย่างทูนเทคตีไปก่อนว่าเฮ้ยไม่วงก็งานอะไรบางอย่างละนะครับเพราะทูนเทคก็ทำวง
อ่า อ่ะ เสื้อตัวนี้ครับ Journey ยู เอส Tour เจ็ดเก้า
อืม
คำถามคือเสื้อตัวเนี้ย คือเสื้อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เจ็ดเก้านะครับไม่ได้ผลิตในปีเจ็ดเก้า
อ่า ไม่ใช่นะครับเพราะอะไร
อ่า
เพราะอะไร
เพราะอะไรจุดสังเกตอย่างแรกเลยเนี่ยคือถ้าจับภาพบ่อยๆเนี่ยจับภาพบางทีเนี่ยรู้เลยนะครับแต่ทีเนี้ยจุดสังเกตที่เป็นมาตรฐานของมันก็คือเรื่องของป้ายก่อนละนะครับป้ายคออะทูนเทคอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกทำขึ้นในเจ็ดเก้าเพราะในปีเจ็ดเก้าเนี่ยจะ
อืม อ่า ใช่ป้ายทูเทค
ผมไม่แน่ใจว่านะครับ
อาจจะยังไม่มีไอ้ไอ้พลาสติกอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ
อาจจะยังไม่มีตัวนี้นะครับ ใช่แล้วก็เรื่องตะเข็บนะครับ นะฮะเป็นตะเข็บคู่หมดเลยนะครับนะฮะเป็นท่าคัตตอนร้อย
อ่าตะเข็บคู่ อืม
นะครับ นี่ฮะตะเข็บคู่นะ อ่าเป็นตะเข็บคู่บนล่างเลย
ใช่
ใช่ครับ
คู่แล้วก็ไม่มีข้างอย่างที่บอก
อ่าทีนี้คุณดูยังไงคุณดูยังไงนะครับ มันจะมีบอกเหมือนกันอย่างที่บอก
อ่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเสื้อตัวนี้ปีไหน
นะครับใช่
ถูกป่ะ อ่า บางตัวไม่มีให้ดูแต่ตัวนี้มีให้ดู
ตัวนี้มีตัวนี้มีเล็กหน่อย
สังเกตครับตรงนี้ตัวนี้เราดูตรงนี้ครับตามปากกาผมชี้
นี่นะครับ ใช่ ตามปากกานะ
มันเขียนน่าจะประมาณสองพันสิบ
สองพันต้นอ่ะ
สองพันสิบ หรือ สองพันสิบ
อืม
อะไรสักอย่างมันเริ่มจาง สองพันสิบ
อืม
เป็น copyright นะตัว C สองพันสิบเห็นไหม
นะครับ
Journey
อืมโหลิขสิทธิ์เขาเลย
แล้วก็อะไรสักอย่างเป็นบริษัทของ Journey หรือลิขสิทธิ์ Journey
อืม
ถูก ทำขึ้น copyright ขึ้นนะจดลิขสิทธิ์ในปี สองพัน ต้นๆมองไม่เห็นเหมือนกันนะ
อืม เดี๋ยวผมผมว่าเล็งให้นะครับประมาณ
อาจจะสอง อาจจะสองพันสิบอะ
สองพันสิบห้าครับ
สองพันสิบ สองพันสิบห้าไม่รู้เหมือนกันเออ
ใช่ไหมเลขห้าเลขห้าหรือสิบนี่แหละเออ
เอ้าทีนี้พี่อันนี้มันเขียนเจ็ดเก้าครับ
แต่ทำไมตรงเนี้ยมันเขียน
แต่ทำไมตรงนี้มันเขียน สองพัน กว่าๆ สองพันสิบห้า
เออ
อะไรอย่างงี้มันไม่ตรงกันครับ
ไม่ตรงอยู่แล้ว
อ่ะ นะครับคำตอบก็คือไอ้ก้อนตรงนี้นะครับ มันก็คือ ลายสกรีน ลายสกรีนจำได้ไหมที่เราเคยพูดเรื่อง อี เอส ซี
อ่า
อี เอส ที หรือซิน
อ่า
อะไรพวกนี้เหมือนกันเหมือนกัน
ปีเกิดนะ อืม
นี่คือทำเสื้อ ยู เอส Tour ปี เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลยนะ
นะครับแต่เสื้อนี้แม่งหลอมรวมหรือ
เออ
หรือผู้ที่วาดลายนี้ออกมานะครับทำทำอีกในปีนี้ สองพัน กว่า
คือเขาเอาเอาดีไซน์ของบล็อกปีเจ็ดเก้านะฮะ
อืม ครับ
มาถูกทำหรือ อ่าถูกผลิตเสื้อล็อตเนี้ยในช่วงปี
ในเสื้อปีนี้อ่า
สองพันสิบ กว่านั่นเอง
เออ
นะครับเพราะเสื้อเนี่ยมันปี
ใช่
สองพัน ขึ้นหมดแล้ว
ใช่
นะฮะแต่บล็อกเนี้ยดีไซน์เนี้ยอาจจะถูกใช้ในปีเจ็ดเก้าก็ได้ นะฮะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นปกอัลบั้มด้วยก็ดี
ใช่ ซึ่ง ปีหนึ่งปีเอ่อปีเจ็ดเก้าอาจจะมีเสื้อลายนี้ก็ด้วยนะ
อืม ก็อาจจะมีนะฮะ
และข้างอาจจะมีทัวร์ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยก็ได้นะ
อืม
เราก็
โอ้ก็ทำเยอะก็ทำเยอะเจอนี่อ่ะ
เรามาตีความมันนี้ให้ดูแล้วกันจะได้ หายสงสัย
อืม
นะครับแล้วมีสักตัวไหม
นะครับ เนี่ยเดี๋ยวค่อยป้ายอีกทีหนึ่งอ่ะ
อ่า สมมติ
อืม
ถ้าไม่ใช่วงล่ะ
นี่ดูยังไงดูยังไงเล่นมีราคาไหม
ถ้าไม่ใช่วงล่ะ ตัวนี้อ่ะต่อปีเบลเลอร์แบบเอ๊ะ
นี่ฮะ
นะครับ
นี่ดูดูดู อย่างที่เราดูกันมันเป็น
ตัวนี้
อุตสาหกรรม
copyright นะครับ
อืม
เชอร์เน่เชอร์เน่นี่คือบริษัทนะครับ
อุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ชื่อบริษัทแล้วก็หนึ่งเก้าแปดเก้า
อืม
นะครับอ่าลายนี้ ใหม่ๆ
ไม่กิฟเลยนะ
นะครับ ป้าย Stateman
สเตทแมน
นะครับ Stateman เนี่ยก็อยู่ในช่วง
แปดศูนย์แปดศูนย์เลยนะครับป้ายนี้นะฮะตรงตำรานะครับถ้าเทียบป้ายเนี่ย
ศูนย์ อืม ตำราสามารถสามารถหาข้อมูลได้ครับพวกนี้มันมีบอกหมดนะฮะซึ่ง
อืม
Stateman อ่ะ บริษัท Statesman เนี่ยที่ทำเสื้อทำอะไรพวกแบรนด์กีฬาแบรนด์อะไรเยอะแยะเนี่ย
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ อืม
มันสร้างมาก่อน แปดสิบ อีก
ใช่
อืม
พวกเสื้อเบสบอลทีมสโมสรอะไรพวกนั้นน่ะ
ใช่ใช่
นะครับ
อ่ะเนี่ย
ที่อืม
ตะเข็บอ่ะคุณอธิบายตะเข็บอีกสักครั้ง
อ่านะครับ โอเคนะครับ ซึ่งอ่าในไอตัว Statesman นี่นะฮะ ที่มันผลิตเสื้อในช่วงประมาณ แปดสิบ เนี่ยนะครับ อ่า มันก็จะมีรูปแบบของการผลิต ซึ่งตะเข็บเนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่า แปดสิบ เนี่ยเป็นตะเข็บเดี่ยว
อืม
ทั้งตัว ซึ่งมันอาจจะมีเหมือนกันนะครับแต่ Statesman ในช่วงปีนี้เขาทำเป็นตะเข็บเดี่ยวบนคู่ล่าง
อืม
นะครับ นะฮะซึ่งมีราคาอืม
อย่างที่บอกแล้วแต่บริษัท
แล้วแต่บริษัทนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ อ่า นี่คือเดี่ยวบนนะครับ
อ่ะก็คือเดี่ยวบน
อืมนี่
บนบนคืออะไรครับบนบนเดี่ยวบนคือตรงไหน
อ่า นี่ดูแขนครับ
อ่า
นะฮะ จริงๆอ่ะ เอ่อ ถ้าเดี่ยวเนี่ยดูที่แขนกับชายเสื้อก่อนเลยอันดับแรกนะครับ แล้วค่อยมาดูว่าทั้งตัวจริงๆหรือเปล่า คือมาดูทุก ทุกอย่างที่มันทำที่มันมีตะเข็บอ่ะ
อ่ะไหล่ก็เดี่ยวอ่ะไหล่ก็เดี่ยว
อ่าครับไหล่มันก็เป็นเดี่ยวนะฮะ นะครับ
เดี่ยวก็คือ เดินได้หนึ่งเส้น
นี่นะครับ เส้นเดียวหมดเลยเห็นไหม ดูคอดิ คอก็เส้น คือมันทำแบบสวยมากอะ กระบวนการผลิตในช่วงนั้นน่ะ เนาะ
อืม
งานละเอียดเลย เรียกว่างานละเอียดเลยนะครับ อ่า มาดูคู่ล่างบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูคู่ล่างครับ โอเค นี่นะครับ เนี่ยคู่ล่างนะครับ เดี่ยวบนคู่ล่างนะครับ
อ่า
จะเป็นกระบวนการผลิตของแบบ อ่า แบรนด์ Statesman ในช่วงปี แปดสิบ นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยการมีปีเนี่ยคือมันชัดเจนเนาะ เวลาเราสังเกตเนี่ยจะง่ายกว่า
ใช่หนึ่งเก้าแปดเก้า
อืม ชัดเจน มีปีตอกชัดเจน
ก็คือแปดสิบปลาย
นะฮะ
นะครับวิธีตีความของตัวนี้นะ
อืม
ลายนี้ ลายสกรีนนี้นะครับก็เป็น copyright ของบริษัทเชอร์เน่อ่า
อ่าเป็นลิขสิทธิ์ของเชอร์เน่แล้วกัน
หนึ่งเก้าแปดเก้า
นะครับ
นะหนึ่งเก้าแปดเก้าเขาเอ่อคน graphic design อะไรก็ว่าไป
ในปีนั้นน่ะ
แล้วไปจดในปีนี้
อืม
หนึ่งเก้าแปดเก้าส่วนเสื้อเจ้าของเนื้อผ้าเนี้ย
อืม เจ้าของผ้า
เป็นของบริษัท Statesman
อืม
เนี่ย Made in ยู เอส เอ
นะฮะ
นะครับ
เป็นผู้ผลิตนะครับ
ถูกต้องซึ่งเสื้อตัวนี้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างที่เขาเรียกกัน ห้าสิบห้าสิบ
โหเนื้อผ้าสวยมาก
มันจะประกอบด้วยเนี่ย ผ้าโคเดลนะครับแล้วก็ผ้าโพลีเอสเตอร์ โคเดลโพลีเอสเตอร์กับ cotton ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม นะฮะ คือเขาจะบอก
นะครับ
ตัวเนื้อผ้าด้วยอย่างที่ผมบอกนะว่า โอ้ ตัวนี้หน้าหลังด้วยนะฮะมีราคา
อ่าเชอร์เน่เชอร์เน่เห็นไหมตัวเริ่ม
มีราคา ใช่โห
อ่า
ทรงสวย
โอเค
นะครับ แปดสิบ
อ่ะตัวต่อไปครับผม
ที่ไม่มีปีบอกแต่สังเกตป้ายเอาได้ไหม
เอาตัวที่มัน
นี่นี่สตาร์เตอร์
เออเออ
สตาร์เตอร์
starter เอาแปดศูนย์สักตัวดีกว่า
มา แปดศูนย์อีกสักตัว
นะครับ
คนละคนละบริษัท
อ่ะ
อืม นี่ นี่ หูใหม่ว่ะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์เตอร์ อืม
ลายนี้ ตอก ที เอ็ม คืออะไรบอกไปแล้วนะฮะตอกทีเอ็มคืออะไรบอกไปแล้ว
บอกไปแล้วบอกไปแล้วนะครับ
ป้ายนี้ Made in ยู เอส เอ นะครับ Starter ก็อยู่ในยุคของ
อืม
แปดสิบเช่นเดียวกัน
แปดศูนย์อีกเช่นเคย
นะครับซึ่งเนี่ยมันเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็น Sportswear
อืม มันบอกด้วยนะว่าให้ซักแบบไหนอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton อ่า ทีชังอืมก็คือเสื้อที่ มันหดมาแล้วเอาไปซักผ่านน้ำในการหดมาเพื่อที่เอามาประกอบร่างนะครับ
ใช่ นี่ฮะเขามี detail หมดเลยนะในป้าย
อ่ะทีนี้ฮะเรามาดูตะเข็บกัน
กว้างกว้าง อืม นะฮะเหมือนกันนะครับแปดสิบเนี่ยนะครับเนี่ยตะเข็บเดี่ยวนะครับเดี่ยวบนนะฮะ
ตัวนี้
นี่โหเย็บสวยมาก
อืมนี่คู่เอามาเทียบกันเลยให้ดู
นะครับอ่าอ่ะนี่คู่ล่าง เดี่ยวบนคู่ล่างนะครับแปดสิบ starter
มันจะมีเส้นสองเส้นเห็นไหมฮะ
นะครับ
ตะเข็บคู่นะ
อืม
แล้วก็ตะเข็บเดี่ยวก็จะเป็น
นี่เส้นนิดๆอ่ะ
เส้นนิดๆเลยเนี่ย
นะครับหรือที่เขาก็เรียกกันว่าซ่อนตะเข็บอะฮะ นะครับ นี่ฮะโอ้ข้างบนก็เป็นเดินเส้นเดียวเหมือนกันนะครับ
คอคอคู่
อ่าคอจะเป็นเย็บสองเส้นนะครับเพื่อความหนาแน่นเนาะ
อืม
อืมนี่นี่คอนี่คอนะครับ อ่าเพื่อความหนาแน่น นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แปดสิบอีกหนึ่งตัว
โอเค มาเดี๋ยวเรามาต่อแปดศูนย์อีกสักตัวนะ
เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะโอเคได้มาละอ่ะนี่แปดสิบ Sportswear นี่ อีก
ทำไมทำไมพี่ถึงรู้ว่ามันคือแปดศูนย์ครับ
อืม
ก็เราไม่รู้ตั้งแต่แรกหรอกนะ
ไม่มีใครรู้
ก็ต้องหาข้อมูลนะครับซึ่ง
<laughs> ต้องมีข้อมูลนะครับ
มันมีอยู่แล้วตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแค่เราต้อง ศึกษาแบบจริงจังหน่อยนะ
นะครับ อ่า
ตัวนี้
อืม
ได้ข่าวว่าแปดศูนย์เหมือนกันนะ Gulf Coast
อืมได้ ข่าวว่าแปดสิบ
Sportswear นะครับ เอ็กซ์ แอล
ยู เอส
ยู เอส เอ
อืม
นะครับเป็น Exclusive of Decoration ด้วยอ่ะโอ้โห
อืมอะไรเยอะแยะ
detail ป้ายแน่นมากแล้วก็
เพราะว่าป้าย detail เยอะมาก
เป็นลาย Alaska T-Bird นะครับซึ่ง
นะครับ
เมือง阿拉สกาเนี่ยนกมันเยอะมั้ง
เป็นพวกสัตว์มีปีกกันแหละอืม
นะผมไป search มา ตัวนี้ตะเข็บ เดี่ยวบน
เดี่ยวบนคู่ล่างเหมือนกันแปดศูนย์อืม
คู่ล่างอ่า เน้นเหมือนเขาจะชอบทำคู่ล่างนะนี่
อ่าใช่แต่ตัวนี้รู้สึกจะแบบ โอ้เดี่ยวสวยนะรู้สึกจะสอยแบบสอยห่างๆมานิดนึงเนาะมันแล้วแต่บริษัทด้วยแหละ
ใช่อันเนี้ยตะเข็บมันจะห่างสักนิดหน่อยนะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวยกให้ดูนี่มันจะเป็นลายอย่างนี้
นะครับระยะไม่เท่ากัน อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ดูโอเคอ่ะ detail เลย
ทรง
ทรงมันจะ slim สวยๆหน่อยนะฮะแปดสิบ
อืมนี่แปดศูนย์ตัวแรก
นะครับเห็นทรงไหม นะฮะจะเป็นประมาณนี้ นี่ โอ้ตัวนี้สวยนะมีหลังสกรีนสวยมาก
อ่า อ่านะครับคือถือว่าแบบสวยมากเพราะ
กิบกิบมากนะ
ลายสกรีนมันยังแบบ
แน่นแน่นอ่านี่ก็แน่นนี่ก็แน่นสวยใช่คอสวยมากนะครับแปดศูนย์
แน่นๆนะครับ นี่ก็แน่นนะครับ อ่ะเราจบแปดศูนย์ไปประมาณสองสาม
แปดศูนย์ละอ่า
ตัวแล้วเดี๋ยวเรา
ใช่สามบริษัทอะ
เอา อะไรแบบอื่นๆขึ้นอีกนะครับ
ใช่เอามาเคลียร์เคลียร์ผ้าก่อนนะครับ
แล้วมี นี่
เดี๋ยวปูเป็นฐานไว้ก่อนอืม
ใหม่ๆนะครับ
อืม
Tiger
โหดูสิเนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยฮะเดี๋ยวเรามีมันมี
แอลเอสยู Tiger
อืม
นะครับ
มันมีความหมายมีความหมาย
คือความแบบใหม่มากป้ายนี้ก็ประมาณแบบช่วง เก้าสิบ อะไรอย่างงี้นะ เท่าที่แบบเรามีข้อมูลนะฮะ
อืม
ซึ่งความใหม่ที่ผมเอาตัวนี้มานะเพราะว่า
เราเรียกมันว่างาน
เขาเรียกมันว่าถ้าอย่างเงี้ยนะแบบที่เราไม่เคยซักไม่เคยผ่านน้ำนะครับ
อืม นี่ฮะป้าย
เขาจะเรียกว่า dead stock
นะครับ
dead stock ก็คือ ไม่เคยผ่านน้ำเหมือนเสื้อใหม่นะอย่างตัวนี้
อืม
หรือตัวนี้นี่ที่แบบ
อ่าอันนี้คือ deadstock ของไทย
เป็นสต็อกเพราะว่าซื้อมายังไม่เคยเอาไปซักเลยอะไรอย่างนี้นะ
นะครับ นะไม่ผ่านน้ำ
ยังไม่ได้ใส่แบบจริงจังเลย
สกรีนจะเหนียวนะครับ มันจะไม่ผ่านน้ำ
ใช่ ใช่ dead stock นะ dead stock
เด deadstock นะ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่เขาชอบเรียกกันก็คือเอ่อ not not not
สภาพ not not
นะสมมติอันนี้อ่า
อ่า
not
อ่าสมมติมันแวนฮาเลนเป็นสภาพแบบ not not คือ
คือละทุกอย่างยังใหม่อยู่แต่ว่ามันแบบซักมาแล้ว
อืม มันอาจจะถูกแบบว่า
มันถูก ไปนี่มาแล้วกระบวนการที่มันผ่านน้ำเขาเรียกว่าผ่านน้ำมา
อืม ผ่านกระบวนการ
อะไรอย่างนี้นะ
not ก็คือตำหนิแทบจะคือไม่มีอ่ะ
เหมือนใหม่อ่ะสมมติอันนี้อ่ะเหมือนใหม่
อืม เหมือนใหม่แล้วกัน อืม
ตัวนี้ที่ยังใหม่อยู่แต่ว่าซักมาแล้ว
อ่า
อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม แล้วผมก็คือยังใหม่จริงๆอ่ะ <laughs> อืมนะครับ
ใหม่ผ้านิ่มแล้วเนี่ยผ้านิ่มแล้วนะครับ
ผ่านน้ำไง
อันนี้หูอยากจะให้ดูว่าป้ายอยู่แท็กอยู่
โอเค สติกเกอร์
สติกเกอร์อยู่
ยังอยู่
คือใหม่มากแล้วก็ตะเข็บเดี่ยว
นะครับ อืม
แขนเดียว
โอ้ยเดียวหมดเลยเดียวหมดทั้งตัว
ชายเดียวเดียวหมดนะครับ ตัวนี้เนาะ
สวยมาก สวยมาก สกรีนคือเหนียวแบบไม่ผ่านน้ำอ่ะ
ใช่กับ
อืม
นี่อีกตัวหนึ่งก็เก้าสิบเหมือนกันตัวนี้เป็นเอ่อ
อ่า รัสเซล
ฟิลาเดลเฟีย นะ
ทีม ทีม
ทีมฟิลาเดลเฟียเป็นทีมแบบเบสบอล
นะครับ มีตอกลิขสิทธิ์อืม
มีตอกลิขสิทธิ์ด้วย นะครับซึ่งอย่างรัสเซลเนี่ยมันก็เป็น บริษัทย่อยของ Fruit of the Loom นั่นเองนะครับถ้าถ้าเราหาข้อมูลเจออยู่แล้ว
นะฮะ จะเจอ อยู่แล้ว
Fruit of the Loom ก็มีป้ายที่มันเป็นผลไม้นะครับถ้าจำได้
นะที่เราเห็นกันนะ
ไอบริษัทเนี้ยรัสเซลเนี่ยก็เป็นลูกของมันเป็นย่อยๆมาเขาก็
อืม เป็นบริษัทลูก
เออใช่ทำเสื้อของตัวเองเหมือนกันเนี่ยเป็นเสื้อแนวแบบแนวกีฬาหน่อยเบสบอลบาสเกตบอล
ได้ อ่า
นู่นนี่นั่นนะครับ
บางทีเนี่ยเห็นเป็นทำเป็นหน้าคนเลยนะ
ใช่อ่ะอย่างตัวเนี้ยคู่
อืม อืมเก็บคู่
คู่ ตอกปี copyright ชัดเจนหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับ
เก้าศูนย์ปลาย
เหมือนตัวนั้นเลยเหมือนตัวดำตอนแรกที่เราโชว์ไปนะฮะก็คือ
ใช่
พอปลายมันก็เป็นคู่
อืมอืม
คู่ป้ายก็ชัดเจนเก้าสิบนะครับนี่คือวิธีดูและวิธีตีความนะครับ
ใช่ใช่ นะ
อ่ะเมื่อกี้ก็จบเรื่องแบบพวกแบบเก้าสิบเก็บเดียวอะไรอย่างนี้เป็นอีกงาน
โอเค เก้า ต่อปีอะไรงี้
จำได้ไหมฮะ dead stock คืออะไร
อ่า
งาน not คืออะไรจำได้ไหมฮะย้อนดูได้นะครับ
ผ่านน้ำไม่ผ่านน้ำนะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ใช่ใช่ ต่อเลย
ทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ มันจะสับสน
อืม
ทำไมวัดแล้ว
มา เดี๋ยวใส่วัดดู
วัดอกแล้วมันไม่เท่ากันล่ะพี่อันนี้
ใช่ใช่
สมมติผมยกตัวอย่างงานสองงานนี้ให้ดู
นะครับ
อันนี้เขาเรียกงานแบบ mountain นะครับ
อ่า อันนี้วง นี่วง
อ่ะอันนั้นวง
อ่าอันนี้วง
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
อ่ะอันนี้งาน mountain เป็นลายสัตว์อะไรพวกนี้นะ
อืม
ถ้าคนเห็นนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองวัดนั้น
มา ทำไมมันถึงไม่เท่ากันเดี๋ยวเรามา
อ่ะ
อธิบายแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะวัดไซส์ให้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณวัดวัดก่อน อย่าเพิ่งบอกว่าอันนี้เป็นไซส์อะไรบอกตัวเลขอย่างเดียว
ได้ เดี๋ยวผมบอกตัวเลขเนาะ ตัวนี้นี่ยี่สิบสามเลยนะ
อ่ายี่สิบสาม
ยี่สิบสามเลย นะครับ อืมอ่ะเดี๋ยววัดตัวนี้
อืม
อืมนะเดี๋ยววัดก่อน
เมื่อกี้
อ่ะยี่สิบสี่
งาน Mountain เรายี่สิบสามอันนี้เท่าไหร่
อืมยี่สิบสี่
อ่ะผมดูป้ายที่ให้ อันนั้น เอ็กซ์ แอล ใช่ป่ะป้ายเอ็กซ์แอล
ใช่ครับใช่อันนี้ตัวอันนี้ เอ็กซ์ แอล นะครับ
อันเนี้ย
อืม
L
อ่ะคุณดูไซส์นะแม่งเท่ากันเลยพวกเนี้ย
คุณ L นะ L ที่ยี่สิบสาม
นะครับ
ยืดยืดก็ยี่สิบสี่
อืม
นะ กลับมาที่ตัวแรกที่บอกว่า
เป็นปกติ
L เหมือนกันยี่สิบเอ็ด
นะเห็นไหม
L นี้ยี่สิบเอ็ด
อืมอะไรถือให้
L นี้ยี่สิบสาม
นี่ อ่ะคุณดูนะ
ส่วน เอ็กซ์ แอล นี้ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เลยนี่
ซึ่ง ไซส์มันต่างกันนะครับ
อืม
อ่ะผมให้วัดอีกตัวหนึ่ง เอ็กซ์ แอล ตัวนี้
มา เดี๋ยวผมวัดให้ตัวหนึ่งนะครับ อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ แอลตัวนี้ก็ประมาณ
ประมาณนี้ โอ้ขึ้นมาแบบ
ยี่สิบสี่นิดๆนะครับ
ยี่สิบสี่นิด
เอาง่ายๆงาน Mountain ครับ
ๆอืมอันนี้กับธรรมดา
เวลาคุณวัดอะ งาน Mountain จะใหญ่กว่าประมาณหนึ่งไซส์หรือครึ่งไซส์นะครับสมมติ
อืม อืม
คุณขายตัวเนี้ยคุณบอก L
อ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย L อ่า
ไซส์ไซส์ยี่สิบเอ็ด ส่วนตัวนี้ L เหมือนกันไซส์ยี่
โหแล้วดูแล้วดูไซส์เด็
ไซส์ยี่สิบสาม
บวกหนึ่งนะฮะ
นะ นะครับเพราะงั้นเนี่ย
อืม
มันบางบางบางยี่ห้อมันกะไม่ได้นะครับ
ต้องวัดอกอย่างเดียว
ต้องวัดอกด้วยนะครับเหมือนกันเสื้อวงเสื้อวงอะไรอย่างนี้
อืม ใช่นะฮะ ต้องวัดเหมือนกันหมดเลยนะ detail หมดยังไงก็ต้อง detail อ่ะ
ใช่มันบางทีเป็นงานยุโรปงานอังกฤษงานยู
อืม อืม
เอส อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
นะครับเพราะว่า
นะครับ
ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะหาอกที่เขาใส่ได้อะนะฮะบางทีเขาบอกว่าบอก
ใช่
เอ็กซ์ แอล เนี่ยแต่แต่ถ้าอกเขาไม่ได้อะบางทีซื้อไปมันใส่ไม่ได้
อืม
นะครับมันถึงต้องมีการวัดอกนั่นเอง
นะครับก็เป็นทริคเทคนิคในการขายแล้วกันถ้าคุณเจอแล้วมันไม่เท่ากันน่ะไม่ต้องตกใจบางทีมันก็เป็นของยี่ห้อนั้นเนี่ยยี่ห้อ Mountain อันนี้ก็เดลต้าหรือว่า
อืม เล็กๆน้อยๆนะ อืม The Mountain อันนี้ Anvil อ่า
เป็นเสื้อทำเองอะไรอย่างนี้
พวกนี้ลิขสิทธิ์
นะครับครับนี่ก็เป็นแบบ
นะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ที่เรานำ
พูดกันไปนะหลายเรื่อง
เสนอใช่พูดไปหลายอย่างตั้งแต่การ
หลายเทคนิคมาก
detail เสื้อดูนู่นนี่นั่นต่อปีตั้งแต่
อืม
เก้าสิบ แปดสิบ
แปดศูนย์
ขึ้นมางานที่แบบวัดไซส์หรือแม้แต่
อ่า
Mountain ก็ตามทั้งหมดทั้งมวล
นะครับ
รวมถึงการตั้งราคานะครับอย่างที่บอกเราก็อาจจะไม่ได้เป็นโปรทางด้านนี้
ใช่ ไม่เป๊ะอ่าไม่เป๊ะมากอ่ะ
แต่เรารู้ประมาณนี้ก็เลย
อืม
นำเสนอแบบนี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับคนที่เป็นมือใหม่
ใช่ครับ นะครับ
เพิ่งเริ่มหาคลิปดูไม่เจอก็มาดูคลิปนี้ละกัน
อ่า ดูคลิปนี้ได้นะครับ
เราทำมาตั้งนานแล้วแหละที่จะบอกอย่างนู้นอย่างนี้ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพราะว่า
ใช่ นะครับ อืม ก็ขออภัยด้วยนะครับ
บางอย่าง อ่านไม่ถูกก็มี
อืม
อะไรเงี้ยภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องเออมันเป็นเรื่องยากนะครับแต่หวังว่าจะได้ประโยชน์จริงๆนะครับก็เป็นว่าฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นคำเฉพาะเออมันเป็นคำเฉพาะนะครับ อา เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ก็นะครับสุดท้ายครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับร้านของเราเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ Facebook ชื่อนี้เลยนะครับแล้วก็
อืม นะครับ นะฮะ อืม
ไอ จี ที แต่ t-shirt นะครับถ้าสน่ใจเสื้อสนใจกระสอบอะไรก็แล้วแต่เรามีเบอร์ด้วยนะโทรได้เลยนะครับ
ใช สอบถามได้ นะครับโทรได้นะครับ อ่า เบอร์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ ขึ้นไว้ให้ทุกคลิป <chuckles> อา
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ทุกคลิปเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถทัก inbox มาก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าจะซื้อจะถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามีของไหม
อืม ได้ครับ อืม
ลงอะไรยังไงนะครับสอบถามได้ราคาปัจจุบันจะแจ้งสดเท่านั้นนะครับแจ้งในนี้ไม่ได้เพราะว่า
ใช่ ราคาเปลี่ยนแปลง
มันเปลี่ยนแปลงนะครับ
มันสวิงไปเรื่อยครับ
ก็เดี๋ยวแจ้งสดเท่านั้นจะโทรจะทักได้หมดนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเราจะมาพูดเรื่องอะไรจะเป็นคลิปทำอะไรรีวิวกระสอบแบบไหนอะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามด้วยกดกระดิ่งนะครับ
อืม ใช่ กดไว้กดไว้กดติดตามไว้ อา มันจะแจ้งเตือน
แล้วก็ใช่กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ครับเราต้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อืม ครับผมสวัสดีครับผม